คุณผู้ชมครับก่อนการเลือกตั้งเนี่ยเรามักจะมีการประชาสัมพันธ์อยู่เสมอๆนะครับให้คุณนั้นออกไปตรวจสอบรายชื่อที่บริเวณหน่วยหน่วยเลือกตั้งก่อนนะครับว่าในบ้านของคุณนั้นมีใครบ้างยังมีคนหนึ่งอยู่ที่เขตหลักสี่ไปตรวจสอบที่บ้านปรากฏว่ามีคนมาอยู่ในบ้านหกคนนะครับโดยเฉพาะสามคนบอกว่าเป็นญาติจริงๆแต่เสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับเป็นการสวมสิทธิ์คนตายรวมถึงมีชื่อที่อยู่ความจริงอยู่ที่ระยองบ้างอยู่ที่จังหวัดอื่นบ้างแต่ว่ามาปรากฏชื่ออยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับ
ค่ะ เรื่องนี้เองต้องบอกว่าสอถึงความไม่ชอบมาพากลนะคะโดยนางสงวนกลิ่นรำพึงอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ซึ่งมีชื่อไปปรากฏอยู่ในบ้านเลขที่ ยี่สิบ หมู่ สอง เขตหลักสี่ของนางสาวสุภักดิ์สุขบุญแดนเจ้าบ้าน เข้าพบกับพันตำรวจเอกเจริญศรีสสลักษณ์นะคะรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ค่ะโดยชื่อที่ไปปรากฏทั้งหกรายชื่อนั้นล้วนเป็นเครือญาติของนางสงวนตรวจสอบก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้วสามรายนะคะแล้วก็ยังมีสิทธิ์เลือกตั้งอีกสามรายในเขตสายไหมจังหวัดระยองและจังหวัดปทุมธานีนางสงวนนั้นกล่าวว่ารู้สึกตกใจค่ะเพราะว่าแต่ละคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเลยโดยในใบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ออกโดยสำนักงานเขตสายไหมก็ยังมีชื่อตนเองปรากฏอยู่ค่ะ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองท่านบอกเลยนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยส่งเอกสารไปที่สำนักงานเขตหลักสี่เพื่อสอบถามในประเด็นการแจ้งชื่อย้ายเข้าออกของบ้านหลังดังกล่าวและจะเรียกเจ้าหน้าที่เขตรวมถึงนางสาวสุภักดิ์มาให้ข้อมูลเพื่อหาผู้กระทำผิดต่อไปเนื่องจากรายชื่อทั้งหกคนที่มีการปลอมแปลงหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักขึ้นมาใหม่เพื่อสวมสิทธิ์ผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ผู้มีใช้สิทธิ์ก็แจ้งไว้